ป้าดาวไปซื้อหอยมาแหมละเนาะ ซื้อมาสามกิโลเจ้า กำลังจะล่างแกงหมดสักกิโล เอาขังไว้สามคืนแล้วเนาะ กิโลหนึ่งประมาณแปดร้อยเยน ก็ประมาณสองร้อยบาทเจ้ากิโลหนึ่งเนาะ เอาขังไว้สามคืนแล้ว เปลี่ยนน้ำทุกวันนะเจ้า ระหว่างขัง ก็ได้ป้าดาวขอล่างหอยก่อนนะเจ้า เอาแกงเนาะ แกงแบบบ้านๆเมืองเมืองเขาเนี่ยแหละเจ้า ล้างเรียบร้อยแล้วเจ้า เอาอันก้นตอยก้นตอยตูดมันออกแล้วเนาะ กกก้นหอย อืม มีน้ำพริกแกงใบสะพู ใส่ตะไคร้สองหัวเจ้า ตับก็ใส่อีกเจ้า ตะไคร้ใส่เยอะๆเนาะ ตำพริกแกงกระสูตรบ้านเฮานั่นนะเจ้า แต่ป้าดาวใจอันน้ำใจพริกแห้งเนาะ ใส่พริกแห้งมันจะหอม ไปเจ้าเอาไปแกงกันเนาะ แกงแบบบ้านๆเมืองๆเฮาเจ้า อร่อยดี ขอใส่น้ำปลาร้าสักจ้อนซาเจ้า พอละ พ่อป้าดาวตำพริกป้าดาวใส่กะปิไปถึงจอดมาเจ้า มาเนอะเจ้า มาแกงหอยขม หรือว่าหอยจูบเจ้า แกงแบบบ้านๆเขานี่แหละเนาะ ถ้าแกงทั้งเปลือกก็ต้องแกงแบบนี้เจ้า พอดีสั่งซื้อหอยมาสามกิโลเนาะ หอยญี่ปุ่นนี่แหละเจ้า เพิ่นเก็บมาขายเนาะ มันก็มีอันบ่อหอยเหมือนกันแล้วเจ้าเพิ่นเลี้ยงไว้เนาะ คนไทยน่ะเจ้า คนไทยเพิ่นอยู่เพเนาะ มาเจ้ามาเจ้า แกงหอยจูบหอยขมเจ้า หรือว่าหอยจุ๊บเนาะ แต่ละภาคก็เรียกเหมือนกันเนาะ โอ้เห็นจี้อี้เพชรนะเจ้าเนี่ย ใส่พริกเยอะไปหน่อยหนึ่ง แกงไอ้จุนน้ำแห้งเจ้า เวลาแกงหอยใส่น้ำท่วมหอยเนาะ แกงไอ้จุนน้ำงวดลง แกงหอยแกงซุกๆเจ้าหอยก็มีพยาธิเหมือนกันเนาะ ป้าดาวนี่ ชอบกินหอยแก่นน้อย ถ้าแก่นใหญ่ถ้ามาป้อเหือ แก่นน้อยมันจูบง่ายเนาะ ส่วนมากจะไม่ได้จูบเจ้าเอาไม้จิ้มฟันนั้น นี่ออกมาเอา ซักออกมา <laughs> กว่าจะได้กินแกงหอยเนาะ ล้างอยู่หั่นน่ะนะ ป้าดาวดูหยังป้าดาวดูหน้าหอยเจ้า แกงอะจนหน้าหอยรุดเนาะ มันก็แข็งไปเหียไก่นะโอ้เจี๊ยก็มาซุกดีอะเจ้า สอบไผ่สอบมันเนาะ แกงอะจนหน้าหอยรุดเจ้า มันรุดมาหมดกระจ่างมันก็ดีกว่ามันบ่รุดเนาะ หอยมันมีตัวนะเจ้าแกงมันมัน มีไผ่กินนะเจ้ามีกับบ้านป้าดาวเนาะป้าป้าผมไปกินหรอกของแบบนี้เนาะ อืมอร่อย ใส่ผงชูรสเลย เกลือเจ้าเกลือ ปลาปลาดาวแบบชอบกินเค็มเนาะ รีไฟเลยเจ้า ใบสะพู ป้าดาวใส่ใบแมงลักด้วยเนาะป้าดาวเอาวันนอกน้ำไว้เจ้าเวลาเอาทำกินมันง่ายเนาะ ป้าดาวซื้อไว้เมื่อตอนเดือนแปดเดือนเก้าอ่ะเจ้า ใบใบแมงลักนี่เนาะ แล้วก็เอามานอกน้ำใส่สองขีดไว้เจ้า ทำเป็นก้อนเป็นก้อนเนาะ เอาไว้ใส่แกง นี่เจ้าแกงจนน้ำแห้งเจ้าเหมาะ แกงหอยขมแกงหอยจูบ เสร็จเรียบร้อยแล้วเจ้า น้ำมันหอมหอมเนาะล้างให้สะอาดเจ้า ป้าดาวขอจบคลิปแค่นี้ก่อนนะเจ้า พบกันคลิปใหม่คลิปหน้าเนาะ กดไลค์กดแชร์กดกระดิ่งติดตามให้ป้าดาวด้วยเนอะจำได้พลาดคลิปใหม่ๆเนาะ ขอบคุณค่ะ สวัสดีค่ะ